ก่อนอื่นต้องอนุโมทนาด้วย เนื่องจากว่ากระแสบุพเพสันนิวาสสองกำลังแรงมากๆ ก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมประวัติศาสตร์ ซึ่งใครต่อใครก็บอกว่าน่าเบื่อจะตาย กลับได้รับความนิยมชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง และในฐานะคนที่นิยมชมชอบประวัติศาสตร์ไทย โบราณคดีไทย และก็วรรณกรรมไทย วันหนึ่งเมื่อเราได้เห็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่เป็นแรงบันดาลใจเรา โดยเฉพาะอย่างพระอาจารย์ได้เขียนกวีใช่ไหมสุนทรภู่ครูกวีถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พระอาจารย์รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเป็นความมหัศจรรย์ของวงวรรณกรรมไทย เวลาที่เราเขียนกวีตามรอยของท่าน เราก็รู้สึกว่าแหมถ้าได้เจอตัวท่านเป็นๆท่านจะมีบุคลิกภาพเป็นยังไงนะ แต่เราก็ไม่กล้าคิดนะว่าตัวเป็นๆท่านจะเป็นคนยังไง เอ้าแล้ววันดีคืนดีท่านมาอยู่ในหนังซะอย่างนั้น พระอาจารย์ก็คิดว่านี่คือความกล้าหาญชาญชัยอย่างหนึ่ง ที่กล้าไปเอาเซเลบในยุคโบราณของไทย กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากสุนทรภู่แล้วในตัวละครที่พระอาจารย์ชื่นชมมากๆก็คือสังฆราชปัลเลกัว คือที่พระอาจารย์ชอบเพราะอะไร ยี่สิบ ปีที่แล้วนะตอนอยู่กรุงเทพ วันหนึ่งพระอาจารย์ก็ลุกขึ้นมาทำสารานุกรมพระพุทธศาสนา และในการทำสารานุกรมพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะต้องหาแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือในเชิงวรรณกรรมในเชิงภาษาศาสตร์ให้ได้เยอะที่สุด และวันหนึ่งพระอาจารย์ก็ไปเจอสัพพพจนะภาษาไทยของท่านสังฆราชปัลเลกัว และพระอาจารย์ก็รู้สึกว่าในยุคกระโน้นเนี่ยมีฝรั่งเข้ามาอยู่ในเมืองไทย แล้วเก่งภาษาไทย รอบรู้วรรณกรรมประวัติศาสตร์ไทย ตลอดจนถึงชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ถึงขั้นว่าสามารถเขียนพจนานุกรมให้คนไทยใช้ได้อย่างนั้นหรือ ภาษาเดียวนี้ก็ต้องถือว่าอัจฉริยะคนแล้วนะ นี่จัดซะต้องสี่ภาษานะนี่ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่พระอาจารย์ชื่นชมมากเพราะว่าเป็นนักภาษาศาสตร์ที่เป็นฝรั่งแต่มาเป็นนักภาษาศาสตร์เมืองไทย โอ้โหมันถูกตบจนหน้าหันตรงนี้น่าชื่นชมความวิริยะอุตสาหะของท่านสังฆราชปัลเลกัวมาก อีกท่านหนึ่งก็หมอแบรดลีย์ที่คนไทยเรียกว่าปลัดเล่ เพราะในยุคโน้นในการออกสำเนียงภาษาอังกฤษเป็นไทยนี่เรียกว่าเข้าขั้นสนุกสนาน หมอแบรดลีย์หรือปลัดเล่ของเรานี่ก็เก่งมากๆและเป็นหนึ่งในปราชญ์เรียกว่าค้ำยุคค้ำสมัยคู่ใจในหลวงในยุคนั้น บุคคลเหล่านี้นะพอเรามาเจอตัวจริงในภาพยนตร์เราก็รู้สึกว่านี่คือคุณูปการของวงการบันเทิงไทย ที่มีต่อวงการวรรณกรรมไทย วงการประวัติศาสตร์ไทย ประวัติศาสตร์ที่ใครๆก็บอกว่าอย่าไปเรียนเลย มันไม่มีคุณค่ามันไม่มีประโยชน์ที่สำคัญมันน่าง่วงจะตายไปคำพูดนี้พอมาอยู่ในยุคของบุพเพสันนิวาสเนี่ยนะมันใช้ไม่ได้แล้วมันเอาแล้ว จากนี้เป็นต้นไปพระอาจารย์ว่าเราต้องมองประวัติศาสตร์ในมุมใหม่ว่าแท้ที่จริงนั้น ถ้าเราไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของคนโบราณโบราณ แล้วเราจะรังสรรค์อนาคตของเรากันได้อย่างไร ใช่ไหมนี่พระอาจารย์ไม่ได้พูดเองนะปราชญ์คนหนึ่งท่านบอกว่า คุณไม่มีทางสร้างสรรค์อนาคตที่ดีได้หรอก ถ้าคุณไม่รู้จักอดีตของตัวเอง แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้อดีตถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ได้อย่างมีฝีมือ ได้อย่างมีอัจฉริยภาพ ขอฝากความชื่นชม มาถึงทีมงานบุพเพสันนิวาสทุกท่านทุกคนมาณโอกาสนี้ด้วย ขอเจริญพร
ก็ไม่เคยจะรู้รักนั้นคืออะไร เพิ่งเข้าใจในวันที่ฉันมีเธอ เฝ้ารอคืนวันที่ผ่านมาเฝ้าคอยเวลา ที่ผ่านไป กี่ครั้งที่ต้องท้อใจ กับการไม่มีใครสักคน แล้ววันหนึ่งเธอก็มาเปลี่ยนแปลงท้องฟ้าให้สดใส ฉุดฉันให้ลุกขึ้นใหม่ กับใครที่ฉันนั้นตามหาก็ไม่เคยจะรู้รักนั้นคืออะไร เพิ่งเข้าใจในวันที่ฉันมีเธอ ไม่ต้องหา คำไหนมาอธิบายไม่ต้องนิยามให้มากมาย no กับฉันในวันนี้ไม่ต้องหา คำว่านี่มันวุ่นวาย กับฉันมันฉันง่ายได้ no เพราะเธอคือความหมายของคำว่ารัก เพราะคนที่เคยได้เข้ามาเขาคอยเวลาแค่ผ่านไป ไม่รู้ครั้งที่เท่าไร กับการต้องรอใครสักคน แล้ววันนี้เธอก็มา ช่วยทำให้ฉัน ได้เข้าใจ ว่ารักนั้นเป็นเช่นไร ว่าใครที่ฉันนั้นตามหาก็ไม่เคย จะรู้รักนั้นคืออะไร เพิ่งเข้าใจ ในวันที่ฉันมีเธอ ไม่ต้องหา คำไหนมาอธิบายไม่ต้องนิยามให้มากมาย no กับฉันใน วันนี้ไม่ต้องหา คำว่านี่มันวุ่นวาย กับฉันมันฉันง่ายได้ no เพราะเธอคือความหมายของคำว่ารัก ก็ไม่เคยจะรู้รักนั้นคืออะไร เพิ่งเข้าใจ ในวันที่ฉันมีเธอ ไม่ต้องหาคำไหนมาอธิบาย ไม่ต้องนิยามให้มากมาย no กับฉันในวันนี้ไม่ต้องหาคำว่านี่มันวุ่นวาย กับฉันมันฉันง่ายได้ no เพราะเธอคือความหมาย no กับฉันในวันนี้ไม่ต้องหาคำว่านี่มันวุ่นวาย กับฉันมันฉันง่ายได้ no เพราะเธอคือความหมายของคำว่ารัก